ฮัลโหลเป็นไงกันบ้างครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีคนคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องแจ็คเก็ตที่ผมใส่เยอะมากๆเลยนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่รู้จักผมเป็นการส่วนตัว หรือว่าเป็นคนที่ติดตามช่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย คุณก็จะรู้ว่าผมเป็นคนที่ชอบแจ็คเก็ตมากแค่ไหน วันนี้ผมก็เลยจะมาพูดแจ็คเก็ตที่ผมชอบเป็นพิเศษ และแจ็คเก็ตที่ผู้ชายทุกคนควรมีติดตู้เอาไว้ ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกสิ่งสำคัญในการเลือกซื้อแจ็คเก็ตกันก่อน อย่างแรกเลยแน่นอนก็คือคุณภาพครับ ส่วนอย่างที่สองความสามารถในการใส่ คุณต้องซื้อแจ็คเก็ตที่มีคุณภาพดี แล้วก็สามารถใส่กับชุดที่คุณมีอยู่แล้วในตู้ได้ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณต้องไปซื้อพอซื้อแจ็คเก็ตมาคุณต้องไปซื้อเสื้ออีกตัวหนึ่งซื้อกางเกงอีกตัวหนึ่งแบบนั้นคือมันไม่สามารถใส่กับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วในตู้ แล้วก็มันก็คงจะใส่ได้กับอีกไม่กี่ชุดหรอก เพราะฉะนั้นก็เลือกที่มันมีคุณภาพ แล้วก็สามารถใส่ได้กับหลาย ๆ ชุดโอเคโอเค มาพูดถึงตัวแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือแน่นอนครับ biker jacket หนังนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวโปรดของผมที่สุดแล้วนะครับ ที่รู้กันแจ็คเก็ตหนังเนี่ยก็อยู่คู่กับผู้ชายมาแบบหลายร้อยร้อยปีแล้วเนี่ย และสิ่งที่ทำให้ผมชอบเนี่ยก็คือคุณสามารถใส่กับเสื้อยืดธรรมดาแล้วทำให้คุณดูดีขึ้นมาได้แบบโหดูเท่ดูหล่อขึ้นมาเลย หรือคุณอาจจะใส่กับเสื้อเชิ้ตแล้วทำให้คุณดูแบบเขาเรียกอะไรนะเอ่อ businessman มากขึ้นดูแบบเท่ดูแบบเออเป็นทางการมากขึ้น แจ็คเก็ตหนังเนี่ยมันก็มีหลายแบบมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น bomber ไม่ว่าจะเป็น biker แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น moto ผมอยากให้คุณซื้อแจ็คเก็ตหนังที่มีคุณภาพดี ราคาอาจจะสูงนะครับ แต่ว่ามันจะสามารถอยู่กับคุณไปอีกได้นานเลยนะครับ เป็นแบบ สามสิบสี่สิบ ปีเลยก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณรักษาดีๆเนี่ย คุณอาจจะสามารถส่งต่อให้ลูกคุณได้เลย เพราะว่าแจ็คเก็ตหนังเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณรักษาดีๆจริงๆเนี่ย มันอยู่กับคุณได้นานมากๆนะครับ แล้วก็ยิ่งถ้าอยู่นานเนี่ย มันก็ยิ่งเข้ารูปตัวคุณ และมันจะทำให้คุณแบบดูดีมากขึ้น ดูเท่มากขึ้น ดูเหมือนกับว่าแบบเฮ้ยแจ็คเก็ตตรงนี้เนี่ยมันสร้างมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ หรือถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยราคามันสูงเกินไปเกินแบบ budget ของเราเนี่ย คุณก็สามารถซื้อมือสองก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องดูให้ดีก่อนนะครับ ดูว่าเฮ้ยดูคุณภาพของมันดูเนื้อผ้าดูยี่ห้อ ดูอะไรหลาย ๆ อย่างก่อนก่อนที่จะซื้อ อย่าซื้อแจ็คเก็ตหนังที่ทำมาจากแบบพลาสติกโพลีเอสเตอร์หรือว่าส่วนที่มีแบบส่วนผสมอ่ะหรือว่าแบบอาจจะเป็นหนังแบบถูกๆนะครับ เพราะว่าเวลาที่คุณใส่ออกมาแล้วเนี่ยมันจะดูถูกมันจะดูรู้เลยว่าเฮ้ยแจ็คเก็ตตัวนี้ถูกแล้วมันจะทำให้คุณดูไม่ดี มันไม่มีทางเลยนะครับ ที่ว่าจะใส่ออกมาแล้วมันจะดูดีได้เลยแบบเฮ้ยเสื้อตลาดนัดตัว สามสี่ร้อยอะไรแบบนี้มันผมคิดว่าแจ็คเก็ตหนังเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับในการที่แบบมันคือการลงทุนแต่ว่ามันคือระยะยาวครับคือแบบคุณสามารถใส่ได้อีก ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปีเลยนะครับ เชื่อผมเถอะถ้าเกิดว่าคุณชอบเนี่ยก็ซื้อเถอะครับ ตอนนี้ที่ผมซื้อมาก็เป็นของซาร่านะครับ แต่ว่ามันมียี่ห้ออื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ที่ให้คุณเลือกก็ลองไปดูกันได้โอเคโอเค มาพูดถึงตัวที่สองกันบ้างนั่นก็คือแจ็คเก็ตหนังกลับ biker ช่วงหลังๆเนี่ยหนังกลับก็กลับมาฮิตกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ และหนังกลับเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่คุณไม่ควรซื้อแบบถูกๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อหนังกลับถูกๆเนี่ยมันก็จะดูถูกนะครับ มันไม่มีทางที่จะแบบดูแพงขึ้นมาได้เลย มันไม่เหมือนกับแบบว่าเสื้อยืดที่แบบเออเราต้องมาจับเนื้อเราต้องมาดูแบบยี่ห้ออะไรแบบนั้น คือแบบพวกหนังกลับพวกหนังอะไรแบบนี้ มันสามารถดูออกจากภายนอกได้เลยนะครับ และหนังกลับเนี่ยถือว่าเป็นอย่างหนึ่งเลยนะครับที่คลาสสิกแล้วก็ทำให้คุณดูดี แล้วก็ดูหรูดูเท่ขึ้นมาได้ ไม่ว่าคุณจะใส่อะไรก็แล้วแต่ ถ้าให้ผมแนะนำก็จะใส่กับเอ่อเสื้อยืดข้างในสีขาวหรือว่าสีดำแล้วก็กางเกงยีนสีดำแล้วก็รองเท้าเอ่อเดรสสีดำสักคู่หนึ่งผมอาจจะสามารถใส่กับเสื้อเชิ้ตสักตัวหนึ่งแล้วก็กางเกงเดรสสักตัวหนึ่งแล้วก็ใส่กับรองเท้าลอฟฟอร์ดสักคู่หนึ่งก็สามารถดูดีแล้วก็ดูหรูได้แล้วผมคิดว่าเป็นอย่างนึงเลยนะครับที่ผู้ชายทุกคนควรมีติดตู้เอาไว้ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีตัวที่สาม Bomber Jacket หนังกลับถือว่าเป็นอีกตัวนึงเลยที่ผมชอบเพราะว่ามันจะทำให้ผมดูดีแล้วก็ดูเท่ในเวลาเดียวกันบวกกับว่ามันสามารถใส่กับเสื้อผ้าได้ง่ายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำสีเทาสีน้ำตาลอ่อนอะไรก็ได้นะครับตัวนี้และผมคิดว่าเป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ทุกๆคนควรจะมี ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีเนี่ยแล้วคุณซื้อตอนนี้เนี่ยผมการันตีได้เลยว่าแบบเฮ้ยคุณจะต้องไม่ตกเทรนด์อีกห้าปีแน่นอนนะครับเพราะว่ามันทั้งดูดีแล้วก็คลาสสิกในเวลาเดียวกันบวกกับว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบแบบสองตัวที่ผ่านมาหรือว่าอาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณไม่เข้าสำหรับคุณอาจจะดูหนักไปหรือว่าอาจจะหนาไปเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะใส่สบายมากๆนะครับผ้ามันไม่ได้หนาเหมือนสองตัวที่ผ่านมาข้างในมันก็จะใส่สบายมากกว่าที่สี่เรายังอยู่กันที่ Bomber Jacket นะครับถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ว่ามาแรงมากๆในปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนๆเนี่ยก็ออก Bomber ทั้งนั้นนะครับอาจจะมีแบบหลายสีหลายสไตล์ให้คุณเลือกเลยแหละหลายแบบหลายสไตล์ให้คุณเลือกเลยแหละสิ่งที่ทำให้ผมชอบ Bomber เนี่ยก็เพราะว่ามันสามารถแต่งกับแนว street ที่ทำให้คุณดูเท่ดูหล่อดูเซอร์ได้หรือว่าคุณอาจจะแต่งตัวแนวแบบเรียบหรูและทำให้คุณดูดีได้นะครับผมคิดว่าเป็นชิ้นหนึ่งเลยนะครับที่ว่าคุณควรจะมีสีที่ผมแนะนำเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณซื้อตัวแรกเนี่ยก็ควรจะเป็นสีดำสีกากีสีน้ำตาลหรือว่าสีแบบเบจ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบแบบสีสีอะไรแบบนี้เนี่ยก็แล้วแต่คุณเลยนะครับเอาสิ่งที่คุณชอบแล้วก็สิ่งที่คุณคิดว่าเข้ากับเสื้อผ้าที่คุณมีอยู่เข้ากับสไตล์การแต่งตัวของคุณนั่นแหละครับคือสิ่งที่สำคัญที่สุดโอเคตัวที่ห้า แจ็คเก็ตยีนถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ว่าจะอยู่กับเราไปตลอดกาลเลยนะครับสามารถใส่ได้กับทุกๆชุดทุกๆสไตล์การแต่งตัวแล้วก็ทุกๆวัยเลยทีเดียวและถ้าผมบอกว่าทุกๆชุดเนี่ยผมหมายความว่าทุกๆชุดจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยใส่หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อตัวแรกเนี่ยเป็นสีเข้มก่อนนะครับแล้วค่อยซื้อสีอ่อนเพราะว่าสีเข้มเนี่ยมันจะใส่กับเสื้อผ้าได้มากกว่าแล้วก็ดูคลาสสิกมากกว่าแต่ผมคิดว่าคงจะมีกันทุกๆคนแล้วล่ะครับเพราะว่าแจ็คเก็ตยีนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับผู้ชายอย่างเราถ้าเกิดคุณคิดว่าราคามันสูงไปเนี่ยคุณก็ไปซื้อแบบมือสองที่แบบยี่ห้อก็ได้อาจจะเป็นแบบรีวายเนี่ยผมก็เห็นเขาขายกันเยอะมากๆเลยนะครับมือสองเดี๋ยวนี้ก็เลือกที่แบบไหล่มันพอดีกับตัวคุณแล้วก็อาจจะช่วงตัวเนี่ยอาจจะใหญ่กว่านิดหน่อยสิ่งที่ผมอยากให้คุณทำก็คือเอาไปให้ช่างเขาวัดตัวนะครับแล้วก็ให้เขาเอาเข้าให้มันพอดีตัวกับคุณมันจะทำให้แจ็คเก็ตตัวนั้นเนี่ยดูเหมือนกับว่าสร้างมาเพื่อตัวคุณมันจะทำให้สไตล์การแต่งตัวของคุณเนี่ยดูดีมากขึ้นมีความอัปเกรดมากขึ้นแต่ที่สำคัญคุณก็จ่ายน้อยลง เพราะฉะนั้นก็ลองไปหากันดูนะครับผมคิดว่าคงจะมีกันเยอะแยะเลยนะครับโอเคโอเคนะครับมาถึงตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับนั่นก็คือ แจ็คเก็ตยีน oversize oversize เนี่ยเป็นอะไรที่แบบฮิตมากๆในปีที่แล้วมาแรงมากๆในปีที่แล้วนะครับแต่ว่าผมก็เห็นว่าแบบบางอย่างมันก็ทำให้ดูดีขึ้นบางอย่างก็ทำให้แบบนะไม่ใส่ดีกว่า เช่นแบบพวกสูท oversize เนี่ยผมไม่แนะนำเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบแจ็คเก็ตยีนหรือว่าเป็นเสื้อ oversize เนี่ยก็โอเคอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเหมาะสำหรับรูปร่างของตัวคุณเหมาะสำหรับสไตล์การแต่งตัวของตัวคุณก็ใส่ไปเถอะครับ ที่ผมชอบตัวนี้เนี่ยก็คือว่าสีของมัน แล้วก็ที่สำคัญเนื้อผ้าของมันเนี่ยดีมากเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เราแบบใส่สบายในวันที่แบบว่าผมไม่อยากจะแบบแต่งตัวอะไรมากมายแบบอยากจะแบบชิลๆอะไรแบบนี้เนี่ยก็สามารถใส่เสื้อตัวนี้เนี่ยแล้วก็สามารถทำให้ผมดูดีขึ้นได้อีกเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตัวนี้เป็นสีเข้มนะครับ แล้วก็ผมก็มีสีอ่อนอีกตัวหนึ่งและสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดในตัวนี้นั่นก็คือพินนะครับ อันนี้คือผมซื้อแยกออกมาแล้วก็มาติดเอานะครับ มันจะทำให้เสื้อยีนของคุณเนี่ยดูแบบว่ามีเอกลักษณ์ ส่งข้อความการที่แบบเป็นตัวของคุณออกไปรายละเอียดอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะทำให้คุณดูดีมากขึ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นมือสองนะครับ ผมซื้อมาราคาไม่ไม่กี่บาทแล้วครับ ผมจำไม่ได้ว่ากี่บาทแต่ว่ามันมันไม่ได้แพงอะไรหรอกโอเคนะครับ แล้วก็นี่เป็นแจ็คเก็ตทั้งหมดที่ผมชอบนะครับ มันก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของผมนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณควรทำก็คือถามตัวเองดูก่อนว่าชอบหรือเปล่าว่าเออเฮ้ยใส่ออกมาแล้วแบบมันตรงสไตล์การแต่งตัวของเราหรือเปล่า สิ่งที่ผมพูดออกไปเนี่ยมันก็สามารถสำหรับคนที่แบบเออเฮ้ยอยากจะอัปเดตการแต่งตัวของเราแต่ไม่รู้ว่าจะต้องใส่อะไรดีเนี่ยแจ็คเก็ตพวกนี้เนี่ยช่วยคุณได้แน่นอน ก็ใส่อะไรก็ได้ที่คุณชอบมันจะทำให้คุณมีความมั่นใจแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจใครหรอกครับว่าแบบเฮ้ยทำไมจะใส่อย่างงู้นอย่างนี้เฮ้ยไม่เกี่ยวคือแบบผมไม่คิดว่ามันสำคัญนะครับสำหรับผมสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญนั่นก็คือ ความรู้สึกของผมว่าผมชอบหรือเปล่าใส่ออกมาแล้วผมคิดว่าผมมั่นใจมีความมั่นใจหรือเปล่าผมแบบเออทำให้ผมดูดีขึ้นหรือเปล่าแค่นั้นเองที่ผมสนใจผมไม่ได้สนใจว่าแบบเฮ้ยคนอื่นจะคิดยังไงหรือว่าคนอื่นจะชอบหรือเปล่าผมไม่ได้แคร์ตรงนั้นเลยโอเคนะครับและถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมข้างล่างก็ได้นะครับและถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับรวมถึงว่าถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งเข้ามาดูคลิปของผมเป็นคลิปแรกเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าคุณมีข้อสงสัยหรือว่าคำถามอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ถามผมข้างล่างก็ได้นะครับ และขอให้ทุกๆคนมีวันที่ดี Goodbye.